มาพี่น้องมากินส้มตำปูไตพี่น้องปูไตมาแล้วมาแล้วปูไตพี่น้อง เอาลุกขึ้นเลยโอ้ยบาดนี่ คักเลยบ่ปะเนี่ยเอา มาพี่น้องมา แซ่บน้องกันเอาไปใส่แล้วเออหยุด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 อย่าเพิ่งไปอืม แซ่บเลยพี่น้อง ไปเลยไปเลย อืม โอ้ยไปเลยเนาะ เอาไปไปเลยพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา อืม ปูไต อืม อืม ไปเลยพี่น้อง ปูไตเลยเว้ย อืมเอออืม ปูไตพี่น้อง ส้มตำปูไตเหมือนกันเด้อ อืม อืมอืม นี่เหรอ อืมตำปูไตมันเขาเลยพี่น้อง อืม ครับบัว อืม ได้ใส่ มาคักเลย อืม อืมโอเค เนี่ย ใกล้นี้มั้ยล่ะ อืมอ๋อ ใกล้มั้ยล่ะพี่น้อง เอาพี่น้องมา ปูไตปูไต ส้มตำปูไต ปูไต บนขา บนส่งวะ อืม แซ่บนะพี่น้องเอ้ย น้ำจีน เผ็ดขนาดว่าพริกนะ เผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย หมูไตอยู่ หยุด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 โอ้แล่นเร็วเลยตัวนี้ เผ็ดขนาดเว้ย อืม ครับพี่น้องครับ อืม ใส่เผ็ดน้ำ ไปแล้วไปแล้ว อืม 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 ไตเป็นไตไหม <laughs> ปูไตพี่น้อง ม้วนขนาดปะ อย่างนี้ไตหอดส่ง ได้แล้วล่ะ เอา ครับครับ อืม ครับเลย ปูไต เขาเนี่ยพี่น้องปูไต อืมเจ็ดกันครับ เอา เอาซ้ำพี่น้องเผ็ดแห้ง ปูมันไตเบิดแหละพี่น้องแค่นี้ก็เด้อเดี๋ยวพบกันนะสวัสดีครับ